โรคไตนะคะ หลายท่านเลยโซเดียมต่ำเพราะว่าคุมมากเกินไป คือคุณหมอว่าเลี่ยงทานเค็มนะ เราก็ไม่ปรุงเลย แล้วก็กลัวทานจืดๆทำให้โซเดียมต่ำได้ เมื่อโซเดียมต่ำเราก็จะมีการอ่อนแรง สับสนมึนงงคิดอะไรก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นเราต้องคุมให้พอดี ต้องเข้าใจว่าผลตรวจเราเป็นยังไง เราจะคุมแบบไหนได้บ้าง อย่างเช่นโซเดียม ผู้ป่วยโรคไตยังต้องการโซเดียมค่ะ ร่างกายของเรายังต้องการโซเดียม เราคุมที่การปรุงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัม แล้วก็อาหารอื่นๆอีกประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัม รวมแล้วโซเดียมทั้งวันนะคะ ไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมนะ เราคุมแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ทานเลย หรือว่ากลัวเค็มแล้วไม่ปรุงเลยแบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ สร้างผลเสียแล้วก็ทำให้ค่าโซเดียมเรานั้นต่ำ ถ้าเราไม่มีใบตรวจว่าเราค่าเกลือแร่เท่าไหร่ แล้วก็รู้ว่าเป็นโรคไตส่วนใหญ่จะกลัวเค็ม จะกลัวการปรุง คำว่าเค็มมันวัดไม่ได้ค่ะ เราจะต้องดูว่าการที่เราปรุงนั้นโซเดียมในเครื่องปรุงแต่ละชนิดมีเท่าไหร่ เราสามารถดูได้จากฉลากได้ เครื่องปรุงสำหรับผู้ป่วยโรคไตเลือกที่ไม่มีสารกันเสีย สารกันบูด หรือว่าไม่มีผงชูรส ผงปรุงรส แล้วดูว่าปริมาณโซเดียมในนั้นมีเท่าไหร่ การที่เราซื้อเครื่องปรุงตามที่ต่างๆนะคะ บางทีเราเห็นว่าลดโซเดียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะกับโรคไตก็ได้ค่ะ เขาจะเหมาะกับคนที่เป็นความดันหรือว่าโรคหัวใจ ต้องดูว่าเครื่องปรุงนั้นที่บอกว่าลดโซเดียม ใช้เกลือโพแทสเซียมคลอไรด์แทนไหม เพราะผู้ป่วยโรคไตนะคะ ต้องคุมทั้งโซเดียมแล้วก็โพแทสเซียม เราต้องเลือกให้เหมาะสมนะ